ก่อน
สภา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้าน เป็นแบบนี้นะครับฝนตกล่าสุด
อันนี้ล่าสุดเหรอพี่โอเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคลิปแบบนี้ออกมาเช่นเดียวกัน
เนี่ยล่าสุดเมื่อฝนตกรอบที่แล้วเนี่ยมาสองสามวัน
รอบเมื่อวันวันสองวันที่ผ่านมานี่นะคะ
ใช่ ใช่
เออ
สัปปายะ
สภาสถาน
สภาสถาน เป็นสภาของอะไรนะ
ของเหล่าเทวดาเขาบอกเป็นเหล่าเทวดา
เทวดาไม่สำลักน้ำตายก็ให้มันรู้ไปครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันมีอีกเรื่องหนึ่งอีกคุณวิลาสินี
ค่ะ
เราไปดูเรื่องหนึ่งไหมก่อนเราจบ
ได้เลยให้ดูก่อน
สภา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้าน สร้างมาสามรัฐบาล รัฐบาลสมัครสุนทรเวชอนุมัติ ดำเนินการก่อสร้างเริ่มต้นในสมัยรัฐบาลยิ่งรักษณ์ชินวัตร มาเสร็จสิ้นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยผู้รับเหมาที่อยู่ในสภาของผู้ทรงเกียรติ เป็นแบบนี้นะครับฝนตกล่าสุด
อันนี้ล่าสุดเหรอพี่โอเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคลิปแบบนี้ออกมาเช่นเดียวกัน
เนี่ยล่าสุดเมื่อฝนตกรอบที่แล้วเนี่ยมาสองสามวัน
รอบเมื่อวันวันสองวันที่ผ่านมานี่นะคะ
ใช่ ใช่ สัปปายะ
สภาสถาน
สภาสถาน เป็นสภาของอะไรนะ
ของเหล่าเทวดาเขาบอกเป็นเหล่าเทวดา
เทวดาไม่สำลักน้ำตายก็ให้มันรู้ไปครับ
โอ้ เห็นแบบนี้แล้วก็อ่ะคุณผู้ชมสองหมื่นกว่าล้านเราได้แบบนี้แหละค่ะ
อืม เราได้แบบนี้ครับนี่คือสภาของผู้ทรงเกียรติที่เป็นคนพิจารณาอนุมัติงบประมาณ
อ่า
และกำหนดกฎเกณฑ์ใน วิธีการประมูลเงื่อนไขการจัดซื้อจัดจ้าง เราได้สภา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้าน มาเป็นเช่นนี้แหละครับ
ค่ะเอาละค่ะทั้งหมดนี้คือฐานท้อของวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณบักบั่นดิฉันวิลาสินีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้อย่าลืมติดตามนะคะเพราะว่าเรามีงานสัมมนาจับคู่กู้เงิน เอส เอ็ม อี ที่สำคัญเนี่ยคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะคะจะมาพูดปาฐกถาพูดถึงภาพรวมที่ผ่านมาที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดงานไปแล้วนะคะว่ามีการจับคู่ให้กับ
ครับ
เอส เอ็ม อี รวมถึงสถาบันการเงินมากน้อยแค่ไหนติดตามกันนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Zoom นะคะทาง Line Official ของฐานเศรษฐกิจ
อืม
และทาง YouTube ของฐานเศรษฐกิจด้วย สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาฬิกาวันนี้ตรงนะคะแล้วก็จะเริ่มในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ